สัมมาอรหัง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 สมารหังสัมมาอรหังสมารหัง สัมมาระหัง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  สัมมาระหัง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  สัมมาระหัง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  ส,สัมมาระหัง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  สัมมาระหัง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  สมาาหังสมาาหังบทแผ่เมตตาแก่ตนเองอหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอหังนินทุโคโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อหังอเวโรหโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอ,อาหารอัพยาปัชโชโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหารอานีโคโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานางปาริหะรามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์สัพเพสตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอะนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสุขขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภยัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ขอให้กระยาณมตุทุกท,ท,ท่านพบแต่ความโชคดีในทุกอนุวินาทีเลยนะคะสาธุสาธุสาธุ